สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำบราวนี่คุกกี้มาฝากกันค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ มีความกรอบแล้วก็กรอบข้างนอก แล้วก็มีความนุ่มข้างในค่ะ ซึ่งเราจะผสมในส่วนของวอลนัทนะคะ แล้วก็ white chocolate ค่ะ ช็อกโกแลตขาวลงไปด้วย เพื่อเวลาทานเนี่ยจะเพิ่มความมันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเม็ดแอลมอนด์หรือว่า เอ่อ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตามชอบใจเลยค่ะ เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่หนึ่งชั่วโมงเราก็สามารถที่จะได้ทานคุกกี้อร่อยๆแล้ว เริ่มต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเม็ดแอลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็ทำวิธีเดียวกันค่ะ ก็คือมาสับให้เขาพอหยาบๆนะคะ ไม่ได้ละเอียดมาก และก็ในส่วนของไวท์ช็อกโกแลตนะคะ สามารถใช้ที่เป็นแท่งๆ แล้วก็มาสับหยาบๆได้เช่นกัน แต่วันนี้ก็จะใช้เป็นช็อกโกแลตขาวที่เขาเป็นเม็ดๆอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะใส่เนยที่ สิบ กรัมค่ะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบขมมากก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นเราจะนำเนยแล้วก็ช็อกโกแลตที่เตรียมไว้นะคะ เข้าไมโครเวฟที่ หนึ่งนาทีครึ่งค่ะ หรือว่าจนกว่าที่ตัวช็อกโกแลตจะละลายเข้ากับเนยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราจะมาคนจนช็อกโกแลตเข้ากันกับตัวเนยนะคะ ถ้าเกิดเขายังละลายไม่ดีก็นำเข้าเพิ่มได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้องทิ้งให้ตัวช็อกโกแลตตัวนี้นะคะ เย็นค่ะ นี่นะคะ เราจะต้องคนจนกระทั่งเขาเป็นเนื้อเนียนนะคะ อันนี้ยังไม่เนียนมากก็เดี๋ยวคนต่อค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเขายังเป็นเม็ดๆอยู่ก็นำเข้าเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ พอตัวช็อกโกแลตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นเนื้อเนียนกับตัวเนยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ในช่วงระหว่างพักเราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่ไก่ค่ะ โดยเราจะนำไข่ไก่นะคะที่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำตาล เจ็ดสิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราจะทำการตีนะคะ ไข่กับตัวน้ำตาลทรายเนี่ย ให้เขาเป็นเนื้อฟูสีออกขาวนวลค่ะ ขาวเหลืองนวล จากนั้นจะนำช็อกโกแลตนะคะ ที่เขาเย็นตัวแล้วนะคะ จับแล้วเขามีความเย็นแล้วก็หรือว่าอุ่นเล็กน้อยนะคะ แต่อย่าให้ร้อน ค่อยๆเทลงไปค่ะ แล้วก็ทำการตีให้เขาเข้ากัน เพราะว่าถ้าช็อกโกแลตร้อนเกินไปนะคะ ตัวคุกกี้เนี่ยเขาจะไม่ขึ้นฟิล์มค่ะ นะคะ เราก็จะได้เนื้อเนียนเดียวกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของของแห้งเพิ่มเข้าไปค่ะ เราก็จะนำในส่วนของแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ยี่สิบ กรัม แล้วก็ผงฟู หนึ่งในสี่ ช้อนชา เกลือ หนึ่งในแปด ช้อนชาค่ะ หรือว่าเล็กน้อยปลายนิ้วนะคะ เพราะว่าเราใช้ในส่วนของเนยจืด เราก็ทำการร่อนลงไปค่ะ เราก็ทำการคนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมในส่วนของวอลนัท แล้วก็ตัวช็อกโกแลตขาวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของวอลนัทเนี่ยเราใช้ที่ สามสิบห้า กรัม แล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตนะคะที่ ยี่สิบ กรัมค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ปรับได้ตามความชอบนะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ พอหลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตักเป็น ก้อนนะคะลงไป วันนี้ก็ใช้เป็นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สามารถทำชิ้นเล็กกว่านี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะชิ้นออกมาก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อยค่ะ สำหรับบางคนที่ตัวเนื้อเนื้อของตัวคุกกี้นะคะ เหลวมาก เราสามารถที่จะนำไปแช่ตู้เย็นสักพักหนึ่งค่ะ เพื่อให้เขาเซตตัวนิดนึง เวลาตักเนี่ยก็จะตักง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นนำเข้าอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้อบที่ประมาณ สิบหก นาทีนะคะ เราก็จะได้คุกกี้บราวนี่อร่อยๆแล้วค่ะ หน้าก็จะมีความแตกสวยงามเลย เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ เราก็สามารถปรับได้ตามความชอบ ตามชอบใจเลยค่ะ